คนวันนี้เค้กจะพามาแบบว่า คำค้นหาเป็นชุด ชุดเป็นแบบชุดๆนะ ก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่หรอกจริงๆแล้วก็ถ้าใครอยากดูก็ช่วยกัน กดไลค์ แล้วก็ติดตาม แค่นี้แหละสองอย่าง ขอแค่สองอย่างก็พอ พร้อมแล้วเราไปดูกันเลย เคจะแจกเป็นชุด นี่ นี่แจกเป็นชุดนี้ นี่เคจะแจกเป็นชุดนี้ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงไปดูกันเลย อุ้ยบัง เดี๋ยวพาไปที่ดีๆก่อนแป๊บนึง ที่ดีๆก็ตรงร้านค้าใช่ปะ ตรงที่เขามันเป็นแบบที่เขาฮิตๆใน entertain เนี่ยนะ นี่อย่างเงี้ยก็จะแบบ รองเท้านะคะใส่มาเองนะ รองเท้าเป็นอย่างนี้ นี่รองเท้าใส่มาเองนะจ๊ะหาซื้อได้ฟรีนะจ๊ะแต่ตอนนี้มัน มันแบบว่าโอ้ย เข้ามาทำไมวะเนี่ย อ๋ออ๋อเพื่อนเราอยากเข้าใจนะคะ มาแจกกันต่อเลยค่ะ โอ้ยอีกแล้วเหรอ ค่ะทุกคนเสื้อก็จะพิมพ์ว่า เสื้อพิมพ์ว่า ให้เสื้อพิมพ์ว่าไอ หรือจะใช้แอปแปลภาษาก็ได้นะ ให้เสื้อให้พิมพ์ว่าอันนี้เลย เติม นี่ ไป นี่ข้างบนนี้ S T A R เอ้ยไม่ใช่ S T A R พิมพ์เล็กนะ กดเลยโอ้ย อ่านี่จะอย่างนี้ เลื่อนๆไปเดี๋ยวก็เจอเอง เซตนี้หาเจอแน่นอน นี่ไง เดี๋ยวขึ้น กางเกงเป็น Y พิมพ์ตามเลยนะได้นะ เป็น Y ทู เค อ่าเนี่ย Y ทู เค นะขึ้นนะเดี๋ยวจะขึ้นจอนะคะ เป็นเป็นหน้าแบบว่า ตาม อ่าเลื่อนเลื่อนไปอยู่ล่างสุดหน่อยนะ มันจะอยู่ลึกเท่าไหร่เนาะ นี่ นี่ไง เจอแล้ว นี่ เดี๋ยวจะเอามือวง เอามือจุดให้ ต่อไปเป็นน้องฉลาม ขอแจกแค่เซตเดียวพอเดี๋ยว อยากจะเอาเดี๋ยวอยากอยากถ้าขออีกเดี๋ยวจะมาทำให้แจกเซตนี้เซตเดียวก่อนนะ เป็นน้องฉลาม เขียนว่าฉลามเลย อ่า โอ้ย ไง เลื่อนเลื่อนลงเลยนะคะ เลื่อนลงเลยเลื่อนเลยเรื่อยๆ นี่ไง เจอแล้ว ส่วนกุญแจนี้ กุญแจ เขียนว่า กุญแจ รถ นี้ แล้วก็จะได้ นี่ นี่ได้ประมาณนี้ <laughs> ต่อไป อ่า ทุกคนอยากจะทุกคนอยากได้ผ้าพันคอใช่ไหมได้ เขียนว่า เอิม นักเรียนปะจำไม่ได้ละ เขียนว่าอะไรไม่รู้แต่จำไม่ได้ อันนี้เหรอ จำไม่ได้อ่ะนะ เดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึงนะ ฉันจำไม่ได้ เอาก็ไม่กอด จำไม่ได้ ทุกคนใจเย็นนะ แต่ฉันก็จะหาไปเรื่อย เดี๋ยวหาก่อนแป๊บนึง เจ็บคอ อันนี้ปะ ไม่ได้แจกอ่ะ ทุกคนค่ะ คลิปนี้ไม่มีไอไอไออะไรนะคะ ขอโทษนะจ๊ะ ต่อไปเป็นทรงผมนะคะ ผมไม่พิมพ์ว่า เอิม ไม่พิมพ์ว่าผมนั่นแหละค่ะ ในช่องนี้ ในช่องนี้ เนี่ยก็จะเจอกับผมพวกเนี้ย อืม ขอไม่ขอ ใครที่ว่ามาพูดดูของเรานะ ก็อันแค่นี้นะจ๊ะ ว่าหาไม่เจอจำไม่ได้แล้ว โทษด้วย นะ อืม เลื่อนเลย เลื่อนเรื่อยๆไป จนกว่าจะเจอนะคะ เดี๋ยวนะ อืม ไหน อย่าบอกนะว่าไม่มีอ่ะ โอ้ยเอาไม่ไม่เป็นไรค่ะ นี่เอาตัวนี้ไปก่อนได้ไหม อืม เดิม อ๋อ เพื่อนเหรอ ไม่ใช่ค่ะเขาไม่ใช่เอาอือคือ เวทนะฮะ กดผิดเผลอไปกดอันนี้อันนี้ไม่เกี่ยวนะคะอันนี้ทำหู หูกระต่ายมันมันไม่มันทำไม่ได้แล้วอะเคยทำอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าจะทำคลิปนี้แต่ว่า ไม่ได้ค่ะ บ้าอืมแต่แต่เลยทรงผมทรงผมแต่ต้องลองดูก่อน โอ้ยผิดผิดชีวิตเปลี่ยน
แล้วไม่มีจริงก็ต้องย้าย นะ ยายก็ต้องไปขนมา ไอ้เค้กใช้ไม่ได้ นอนดังอยู่ได้ไม่ช่วยเลย
อืม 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 ยังไม่เจอ ถ้าไม่เป็นไรไม่เกี่ยวก็แล้วกัน แต่เป็นผมมามาที่
มาก็ขนขนเข้ามา
อืม นี่ไง ต่อไปเป็นหมวกอะ เป็นหมวกเขียนว่าหมวกแก๊ป หมวกแก๊ป นี่ไง ฮะ ต่อไปเป็น กดที่แว่นเลยนะอุ้ย กดที่แว่น แล้วก็พิมพ์ว่า สิว นี้ สิวอืม นี่ไงเจอแล้ว แล้วก็ต่อไปเป็น เออตกใจที่เป็น นี้ตกใจ เขียนว่าตกใจ ตก นี่ค่ะถ้าเขียนได้อย่างนี้ นี่ แล้วก็กดไป โอ้ย ใครมันมาบางเนี่ยใครเนี่ยโอ้ย บางอยู่ได้อ่ะอืม อุ๊ยน่ารัก โอ้ย หนุ่มบัง นี่ตกใจ ตกใจไหมนี่น่ารักมาก อะไรของเกเนี่ยเฮ้ย ช่วยด้วยค่ะน้ำตาลอยู่แล้ว มีอะไร แต่งหน้า เราไปแต่งตรง ตรงไหนอีก นี่ตรงนี้ ตรงข้างหลัง แต่งข้างหลังเนี่ยตรงนี้ ตรงนี้คือที่ปลอดภัย นี่ค่ะ โอ้ย โอ้ย นี่ค่ะก็จะเจอแล้วนะคะ ต่อไป เป็น เอ่อ หน้ากระต่าย เอ่อไม่แน่ใจว่าถูกไหม ใช่ปะ ยังไง โอ้ยอันนั้นอย่างเงี้ย โอ้ย หรือว่าเขียนว่ากระต่าย ใช่ปะ กระต่ายปะ โอ้ยจำมันไม่ได้ โอเค โอเค รู้เรื่อง โอเค รู้เรื่องเลยนะนะ นี่อันนี้น่ารักอะ เนี่ยน่ารัก แต่ว่า ฉันไม่รู้ว่าเขาไม่แจกสถานนี้แล้วกันนะ ขอโทษนะคะทุกคน แล้วก็มันก็จะเป็น อัน อัน อันสุดท้าย อันสุดท้ายคือ เหมือนสิ อันสุดท้ายเป็นกระเป๋าเอเลี่ยน เขียนเบาๆว่าเอเลี่ยน เอเลี่ยนนี้ เออ เอาใหม่เดี๋ยวคนไม่ทัน เอเลี่ยน นี่เลย จะเจอ ทันทีนี้ นะคะ นะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะคะ อย่าลืม กดไลค์ กดติดตามด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เราขอตัวลาไปก่อน เจอใหม่คลิปหน้า บุ๋ยบุ๋ยค่ะ